ในคาถานี่กล่าวถึงว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้คงที่นะคำว่าผู้คงที่เนี่ยนะหรือเป็นผู้มั่นคงเนี่ยแค่ไหนจึงจะเรียกว่าเป็นผู้มั่นคงหรือจึงจะเรียกว่าเป็นผู้คงที่จริงๆนะ ควรจะแค่ไหน พระสารีบุตรท่านนิเทศไว้ในสารีปุตตะสุตตะนิเทศที่สิบหกเนี่ยนะข้อแปดร้อยเก้าสิบหกกล่าวว่า คำว่าผู้คงที่ความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นผู้คงที่โดยอาการห้าเนี่ยนะค่าคงที่นะห้าอย่าง หนึ่งเป็นผู้คงที่ในอิทธารมและอนิถารมคือคงที่ในอารมณ์ทั้งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาเนี่ยหนึ่ง สองก็เป็นผู้คงที่เพราะอัฏฐว่าสละแล้วสามเป็นผู้คงที่เพราะอัฏฐว่าข้ามแล้ว สี่เป็นผู้คงที่เพราะอัฏฐว่าพ้นแล้วห้าเป็นผู้คงที่เพราะอัฏฐว่าแสดงออกซึ่งธรรมะนั้นๆจะอธิบายโดยลำดับว่าข้อหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นผู้คงที่ในอิทธารมและอนิถารมเนี่ยนะถามว่าเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้คงที่แม้ในลาภเนี่ยนะแม้ในเสื่อมลาภ นะก็คือคงที่ในโลกธรรม นะเป็นผู้คงที่แม้ในยศแม้ในความเสื่อมยศเป็นผู้คงที่แม้ในสรรเสริญแม้ในความนินทาเป็นผู้คงที่แม้ในสุขแม้ในทุกข์ เนี่ยนะ โลกธรรมเนี่ยนะมีมีแปดประการนะ สายดีมีอะไรบ้างลาภยศสรรเสริญแล้วก็ความสุขเนี่ยนะอันนี้ฝ่ายดี เมื่อได้รับ ลาภยศสรรเสริญและสุขเนี่ยนะโดยทั่วทั่วไปแล้ววิถีจิตจะต่อด้วยอะไร ธรรมดานะปกติของคนไม่ได้ฝึก
ก็โลภะ
ต่อด้วยโลภะซะส่วนใหญ่ใช่ไหม เพราะคนที่โลภะเกิดขึ้นในในอิทธารมเหล่านี้นะคือไม่ว่าจะลาภยศ สรรเสริญหรือสุขพวกนี้ก็ชื่อว่าหวั่นไหวและเอียงไปสุดข้างหนึ่งแล้วนะ แล้วพวกที่ได้รับ นะเสื่อมลาภเสื่อมยศได้รับนินทาแล้วก็ได้รับความทุกข์เนี่ยนะ โดยทั่วๆไปแล้วเป็น
โทสะ
โทสะเนี่ยนะโทสะก็เอียงอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้ทำตัวเฉยๆเลยใช่ไหม ทำตัวแบบพระอุเบก พระเตมีใบเลยนะเฉย เฉยอย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ย ไม่ใช่เฉยอย่างนั้นนะ แต่หมายถึงคนที่รอบรู้อารมณ์นั้นเป็นอย่างดีอ่ะนะถ้าถือโดยสุภานิมิตเป็น โลภะใช่ไหมในอารมณ์นั้นนะนะถ้าถือโดยปฏิฆานิมิตเป็นโทสะถ้าอุเบกขานิมิตโดยทั่วไปก็เป็นโมหะเพราะฉะนั้นคนนั้นจะต้องรอบรู้อารมณ์นั้นเป็น อย่างดีว่างั้นเถอะวิจัยอารมณ์นั้นเป็นอย่างดีอันนั้นจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐินั่นนะหรือว่าเป็นผู้มีปัญญาเพราะคำว่าไม่หวั่นไหวหรือเป็นผู้มั่นคงในที่นี้ อนุภาพของปัญญานะเนี่ยนะ อนุภาพของปัญญาทำให้ไม่หวั่นไหวแต่ไม่ใช่เพราะยาชาว่างั้นยาชาก็เลยทำให้กระดิกไม่ได้เลยมันมั่นคงมากไม่ใช่อย่างนั้น นะ ทีนี้จะอุปมาว่า หากว่าชนทั้งหลายพึงลูบไล้ พระพาหาข้างหนึ่งคือนะแขนของพระองค์อ่ะนะ แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเครื่องหอมเอาน้ำหอมอย่างดีมาลูบแขนซ้ายหมด แล้วก็พึงถากพระพาหาอีกข้างหนึ่งด้วยมีดเนี่ยนะมีดมีดโกนอีกข้างหนึ่งมาแล่เนื้อทิ้งหมดเลยว่างั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมไม่ทรงยินดีในการลูบไล้ด้วยเครื่องหอมโน้น และไม่ทรงมีความยินร้ายในการถากด้วยมีดโน้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงละความยินดีและความยินร้ายเสียแล้วทรงล่วงเลยความยินดีใจและเสียใจแล้ว ทรงก้าวล่วงความพอใจและความพิโรธเสียแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นผู้คงที่ในอิทธารมและอนิถารมอย่างนี้เนี่ยนะ มันใจมั่นคงขนาดนี้จะไปแอบทำชั่วได้ที่ไหนอะนะมันแอบทำชั่วไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะเพราะ เหตุให้คิดไม่ดีเป็นต้นเนี่ยพระองค์ละได้หมดแล้ว ทีนี้ที่สองนะพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นผู้คงที่เพราะอัตถว่าสละแล้วเนี่ยนะคงที่เพราะสละแล้ว คือพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสละ คายนะสละก็น่าจะเข้าใจนะท่านบอกว่าคายอีกนะ ปล่อยละสละคืน ราคะโทสะโมอะนะโมหะ ความโกรธความผูกโกรธความลบหลู่ความตีเสมอความริษยาความตนีความลวงว่างั้นเถอะหลอกละความหลอกลวงอ่ะนะ ความโอ้อวดความกระด้างความแข็งดีความถือตัวความดูหมิ่นความเมาความประมาทกิเลสทั้งปวงทุจริตทั้งปวงความกวนกวายทั้งปวง ความเร่าร้อนทั้งปวงความเดือดร้อนทั้งปวงอกุศลาภิสังขารทั้งปวงอกุศลและอภิสังขารเนี่ยนะพระองค์นี้ สละคายปล่อยละสละคืนทั้งหมดไปแล้วพระผู้มีพระภาคชื่อว่าเป็นผู้คงที่เพราะสละแล้วอย่างนี้ สละบาปทุกชนิดว่างั้นแต่หนึ่ง อย่างหนึ่งก็คือสละกรรมที่นำไปสู่การเกิดในภพใหม่ทุกชนิดเนี่ยนะอันนี้ชื่อว่าผู้คงที่เพราะอัตถว่าสละแล้ว ส่วนนัยยะที่สามพระองค์ชื่อว่าผู้คงที่เนี่ยนะ เพราะอัตถาว่าข้ามแล้วถามว่าเป็นอย่างไร เป็นผู้คงที่เพราะข้ามแล้วเนี่ยนะหมายความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงข้ามคือข้ามขึ้นก้าวล่วงก้าวล่วงด้วยดีล่วงเลยแล้วซึ่งกาโมคะภโวคะทิฏโถคะและอวิชโชคะเนี่ยนะเรียกว่า ข้ามโอคะสี่ได้แล้ว ทิฏฐิโอคะข้ามด้วยมรรคไหน นะมรรคเนี่ยอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นชื่อของสะพานนะเสตุเนี่ยนะเป็นชื่อของสะพานเนี่ยอริยมรรคเนี่ยเป็นเหมือนกับสะพาน สะพานคือโสดาปฏิมรรคข้ามทิฏโถคะ สะพานคือ อนาคามิมรรคเนี่ยข้ามกาโมคะ สะพานคืออรหัตตมรรคข้ามภโวคะและอวิชโชคะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยข้ามโอคะสี่ด้วยสะพานคืออริยมรรคเนี่ยนะ และคลองแห่งสงสารทั้งปวง พระองค์เนี่ยละคลองแห่งสงสาร คือการดำเนินไปในสงสารเนี่ยพระองค์เนี่ย ละหมดแล้ว คลองแห่งสงสารเนี่ยนะละได้ยังไง โสดาปฏิมรรคเนี่ยนะละสงสารในภพที่แปดเป็นต้นไป นั้นภพที่แปดของพระโสดาบันนี้ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นกระแสสังสารวัฏถูกตัดตั้งแต่โสดาปฏิมรรคนะตัดภพที่แปดไม่มี ถ้าพระสกทาคามีเนี่ยนะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวถ้าไอ้ที่เกินไปนั้นถูกตัดไปหมดแล้ว ถ้าพระอนาคามีตัดจนไม่มาสู่ภพนี้โดยการปฏิสนธิอีกเลยถ้าเป็นพระอรหันต์ไม่ปฏิสนธิในภพทั้งปวงเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยก้าวล่วงคลองแห่งสังสารวัฏทั้งปวงอย่างนี้หมดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงอยู่จบพรหมจรรย์แล้วเนี่ยนะพรหมจรรย์เนี่ยนะโดยเฉพาะพรหมจรรย์นี่มีกี่อย่างนะ พรหมจรรย์มีสองอย่างหนึ่งศาสนาพรหมจรรย์สองมรรคพรหมจรรย์พระพุทธเจ้าไม่ต้องมีศาสนาพรหมจรรย์ใช่ไหม เพราะพระองค์ไม่ได้รับคำสอนมาจากใครเพราะฉะนั้นพระองค์มีแต่เฉพาะ มรรคพรหมจรรย์เนี่ยนะพระองค์นี้ประพฤติมรรคพรหมจรรย์จบแล้ว แต่ถ้าพระสาวกทั่วๆไปเบื้องต้นต้องมีศาสนพรหมจรรย์ก่อน ศาสนพรหมจรรย์เป็นชื่อของ ไตรสิกขานะอธิศีลอธิจิตอธิปัญญานี่ชื่อว่าศาสนพรหมจรรย์ สิกขาสามบริบูรณ์นั่นแหละเรียกว่ามัคคพรหมจรรย์อันนี้พระพุทธเจ้าสำเร็จมัคคพรหมจรรย์แล้ว แล้วก็ประพฤติจรณะแล้ว